บริษัท PURECRYSTALS เป็นบริษัทจัดจำหน่ายบรรจุภัณฑ์เครื่องสำอางทุกชนิด เรามีบรรจุภัณฑ์มากมายให้เลือกสรร ให้เหมาะกับสินค้าของคุณแบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นงานสกรีนหรืองานออกแบบ เราก็มีให้จบในที่เดียว สินค้าพลาสติก ขวดสเปรย์ ขวดมูสตีฟองนุ่มๆ ขวดแก้ว ขวดดรอป กระปุกครีม กระปุกยา ขนาด สีทึบ สีใส เรามีแบบเยอะแยะมากมายตามใจลูกค้าให้เลือกสรรดู แวะมาพูดคุยสอบถามดูสินค้ารายการอื่นๆกับเราก่อนได้ เรทราคาขึ้นอยู่กับจำนวนที่ลูกค้าสั่งซื้อ สั่งมากลดมาก สั่งน้อยก็มีส่วนลดนะคะ ข้อมูลติดต่ออยู่หน้าโปรไฟล์ หรือจะโทร 0945804967 อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าแบบใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ